ลุกขึ้นมาอีกทีพี่น้องมาช่วยกันปกป้องเมืองไทย รวมพลังอีกครั้งให้ยิ่งใหญ่ต่อต้านอำนาจอธรรม ทุนผูกขาดศักดินาเหนือลันรากเหง้าเด่นชัดสังคมไทย สูบดูดเลือดชาวนาชาวไร่กดขี่รีดไถประชาชน มันทำลายกลุ่มทุนเสรี ใส่ลายป้ายสีเยี่ยงอันธพาลปกปิดธุรกิจพลังงานรู้เช่นเงินชาติพวกกองบ้านกินเมือง ลุกขึ้นมาอีกทีพี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ ในระยะหลังนี่นะครับผมได้ดูการ เคลื่อนไหวของข่าวนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องเศรษฐกิจนะครับ มองดูการแก้ปัญหาของรัฐบาลในประเทศไทย ดูความสามารถในการ จัดการกับปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องนะ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือดูภาวะของการคลังนะการเงินการคลังของประเทศ นะดูตัวเลขแล้วนะครับเห็น อะไรที่ไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเงินคงคลังนะครับเงินทองที่ อ้างว่าจะไปเยียวยาพี่น้องเนี่ย จนวันนี้นะครับได้ข่าวว่ามีการตั้งคำถามจากทางพรรคเพื่อไทยว่าโครงการเนี่ยนับเป็นล้านล้านเนี่ยนะครับ คือเป็นเงินเฉพาะส่วนนี้โดยตรงเนี่ย เอามาทำโครงการต่างๆมันมีไม่ชอบมาพากลเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ ก็มีการเตือนข้าราชการในระดับต่างๆว่าระวังไว้นะ ทำอะไรผิดไว้เนี่ยนะครับจะตามถูกตามเช็ดคืนทีหลังได้เงินล้านล้านนี่พี่น้องครับ นะถ้าลำพังจะเอามาทำโครงการเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่ใช่จะหมดได้ง่ายๆนะครับเงินเนี่ยมันมหาศาลมาก แต่ที่มหาศาลอย่างเงี้ยหนี้สินที่จะตกไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะ มันหนักมากผมอยากให้นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายนะ นะไม่ใช่ว่ามันเกิดเหตุแล้วค่อยมานั่งวิเคราะห์วิจารณ์ วันนี้การวิเคราะห์ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมองเศรษฐกิจเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมันหนักอยู่แล้วนะครับ โควิดเข้ามานี่ก็คือหนักไปทั่วโลก และถ้ายิ่งวิเคราะห์เศรษฐกิจไปทั่วโลกเนี่ย ก็จะเห็นว่า ก่อนโควิดนั้นเศรษฐกิจในยุโรปย่ำแย่นะครับ ส่วนจีนนั้นนะ ในภาพลักษณ์ที่เหมือนกับว่าเจริญเติบโตพุ่ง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 นะครับ แต่ทุกอย่างนั้นมันเกิดจากฟองสบู่นะถ้าวิเคราะห์กันให้ลึกๆนะครับผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ ก็จะมองเห็นว่าจีนมีปัญหามากวันนี้แค่จะประคองตัวให้การเติบโตมันอยู่ในจุดที่ นะ สามารถจะไปต่อได้ทำให้คนไม่เดือดร้อนเนี่ยก็ลำบากแล้วแล้วถ้าเกิดมันพังกันทั้งระดับโลกเนี่ยนะ นะจะขี้โกงอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยหนีไม่รอดผลกระทบของมันนะ ที่อเมริกาเนี่ยการพิมพ์แบงก์มาเพื่อ นะในระดับที่เรียกว่าสำหรับบ้านเราแล้วนะสูงกว่าบ้านเราเนี่ยเป็นร้อยเท่านะ หมายถึงจำนวนเงินนะครับที่เขาใช้เนี่ย แต่นั่นก็คือมหาอำนาจเขายังมีกลไกมีอะไรหลายอย่างแต่สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยการทำลายบ้านทำลายเมืองมา หกเจ็ด ปีเนี่ยเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงอย่างมาก มีพี่น้องก็ส่งบทความมาอันหนึ่งนะครับพี่น้องผมอยากจะให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วยกันแล้วกันนะ อาจจะไม่เกี่ยวข้องไม่ตรงกันนักแต่ว่าอยากให้พี่น้องดูไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วย เขาส่งมาผมไม่ทราบแหล่งข่าวแต่ว่าเขาเขียนเนี่ยเชิงกระแทกกระทั้นด้วยภาษาที่ มันมีอารมณ์มากกว่านะมากกว่านะภาษาธรรมดาธรรมดาลองฟังนะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำสุดในอาเซียนครองบ๊วยสามปีซ้อน ปีหกสี่ กู้อีกสองล้านล้าน พี่น้องคิดดูนะครับงบบริหารประเทศเราในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ทั้งปีทุกกระทรวงเนี่ยประมาณสองล้านล้านกว่าๆเนี่ย ตอนนี้ตั้งงบขึ้นไป สามจุดสาม ล้านล้าน แล้วไปกู้มาสองล้านล้านแปลว่าอะไร รายได้มันไม่มีเลยครับ รายได้ไม่มี แล้วก็เอาไป จะไปจ่ายไปช่วยพี่น้องจะบริหารประเทศจริงๆคงจะไม่มีแล้ววันนี้เห็นแวบๆผ่านตานะครับว่า ข้าราชการระดับรัฐมนตรีเนี่ยห้ามนะ ห้ามไปเบิกเงินเป็นเป็นแบงก์ออกมาจากธนาคาร นะ ใส่ให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนี่มันมีอะไรหลายเรื่องที่มันไม่ชอบมาพากลพี่น้อง แล้วการเยียวยาพี่น้องที่บอกจะให้เงินตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นวันที่ยี่สิบเก้านี่ก็ตื่นมาตอนเช้านี่ก็จะต้อง นะไป แย่งกันลงทะเบียนนะว่าใครจะมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แล้วตัวเลขเราไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ ลองดูนะครับ เขาบอกว่าไทยตกต่ำสุดในอาเซียน กู้มากสุดในภูมิภาค แต่เศรษฐกิจเจ๊งหนักกว่าทั่วโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่ำแย่กว่าเพื่อนบ้าน หนี้สินท่วมประเทศ ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านบาท หนี้สินเนี่ยเกิน จี ดี พี แต่ละปีเนี่ยนะ นะโอ้โหนี่ถ้าตามนี้นะครับ สมมุติว่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสักสามล้านล้าน จี ดี พี นะงบประมาณที่บริหารประเทศเรานะหนี้สินที่เรามีอยู่เนี่ยสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะประมาณหกเท่าถึงเจ็ดเท่า นะครับ ซอฉีดวัคซีนโควิดช้าสุดในอาเซียน ส่วนปีนี้รัฐบาลกดปุ่มกู้อีกสองล้านบาทนะสองล้านล้านบาท สามเดือนแรกหนี้พุ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กู้ยันเงินเยียวยาประชาชน สอเขาถังแตกเงินหมดหน้าตัก กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เติบโตต่ำสุดในอาเซียนที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นการเติบโตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ที่ราวร้อยละ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ชาติเพื่อนบ้านอาเซียนเติบโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นปีที่สามติดต่อกันย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ สะท้อนความล้มเหลวบริหารเศรษฐกิจยุคประยุทธ์ที่เติบโตเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา ทว่าหนี้กลับท่วมประเทศ ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านบาท กดดันการเติบโตเศรษฐกิจในระยะยาว โดยไม่สามารถโทษโควิดได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยกู้เงินมากสุดในอาเซียน แต่เศรษฐกิจกลับติดลบมากที่สุดในในภูมิภาค ขณะที่ปัจจัยกระตุ้นเศรษฐกิจยุคหลังโควิดอย่างวัคซีนนั้น ไทยมีแนวโน้มฉีดช้าเป็นชาติสุดท้ายในภูมิภาค หลังตกขบวนวัคซีนฟรีจาก ดับเบิลยู เอช โอ ขณะที่เม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ ไทยกลายเป็นอันดับรั้งท้ายในอาเซียน มีสัดส่วน เอฟ ดี ไอ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้เวียดนาม ซึ่งมีตัวเลข เอฟ ดี ไอ สัดส่วนสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับมูลค่าทางการส่งออกที่แพ้เวียดนามไปแล้ว โดยเวียดนามมีมูลค่าส่งออกมากกว่าไทยราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ไทยยังโดนสหภาพยุโรปคว่ำบาตรทางการค้า ตั้งแต่สมัยรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยให้เหตุผลว่าแม้การเลือกตั้งใหม่ แต่รัฐบาลเป็นพวกสืบอำนาจเผด็จการ และเข้ามาเพื่อรับใช้ใต้ตีนนโยบายนายใหญ่ ซึ่งทั่วโลกเขาดูออก รัฐบาลประยุทธ์ไร้ฝีมือพัฒนาเศรษฐกิจ เน้นโชว์กลยุทธ์แบบ passive growth จากภาคกลางท่องเที่ยว และส่งออก หรือเรียกง่ายๆว่ากินบุญเก่า แต่ไม่มีการต่อยอดเศรษฐกิจใหม่แบบ active growth หรือด้านเทคโนโลยีพลังงานใหม่ มีแต่เพียงวาทกรรมที่ทำแบบผักชีโรยหน้า เช่น Startup Thailand สี่จุดศูนย์ เอส เอ็ม อี Rebrand บี ซี จี เป็นต้น เพื่อนบ้านในอาเซียนล้วนมีสุดยอดสตาร์ทอัพแบบยูนิคอร์น ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย หรือเวียดนาม เช่น Traveloka Lazada Grab วี เอ็น จี เป็นต้น อีกทั้งเศรษฐกิจภาคใหญ่ อย่างผลิตบริโภคค้าปลีก ยังมีข้อครหาว่าผูกขาดกับบริษัทเจ้าสัว โดยเฉพาะภาครีเทล ที่โดนกินรวบไปกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านการลงทุนรัฐบาลประยุทธ์หลักเน้นโครงสร้างพื้นฐานมูลค่ามากกว่า สอง ล้านล้านบาท ทว่ากว่าจะได้ใช้คงเกือบอีก สิบ ปี เช่น รถไฟทางคู่เฟสวัน รถไฟไฮสปีด เมืองการบิน และหับท่าเรือ อี อี ซี ขณะที่ยอดส่งออกเวียดนามแซงไทยไปแล้วในปัจจุบัน และกำลังจะจับคู่กับเมียนมา เพื่อเป็นฮับเชื่อมจีนแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดีย โดยไม่ต้องง้อ อี อี ซี ในเมืองไทย ขณะที่การเป็นประเทศอาเซียนของรัฐบาลประยุทธ์กลับไม่พูดถึงปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของชาวอาเซียนระยะยาว เรื่องจีนสร้างเขื่อนกักน้ำในแม่น้ำโขง จนทำให้สปป.ลาวเมียนมาไทย เจอปัญหาภัยแล้งหนักขึ้นทุกปี กระทบเกษตรกรซึ่งเป็นมืออาชีพหลักของคนลุ่มแม่น้ำโขง มาถึงวันนี้สถานการณ์ท่องเที่ยวไทยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนักหนากว่าที่คาดการไว้ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ หกจุดหกเก้า ล้านคน หรือ หกล้านหกแสนเก้าหมื่น คน ลดลง แปดสิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ สามจุดสามสาม แสนล้านบาท ลดลง แปดสิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แรงงานท่องเที่ยวตกงานทั้งระบบกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านคน ประกอบกับโควิดระลอกใหม่ จะส่งผลตกงานเพิ่มอีก สอง ล้านคน โควิด สอง รอบตกงานรวม หก ล้านคน โดยผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่มีทุนพอที่จะรักษาการจ้างงานได้อีก วิกฤตโควิดทั้งสองรอบสร้างความเสียหายให้ประเทศและกระทบกับรายได้ของประชาชนทั้งประเทศ ขณะที่เศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังสุ่มเสี่ยงกับสภาวะเงินหมดมือ หลังรัฐบาลวางแผนกู้เงิน สอง ล้านล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองจุดสามสี่ ล้านล้านบาท แบ่งเป็นการก่อหนี้ใหม่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านล้านบาท และปรับโครงสร้างหนี้ หรือว่า rollover อีก หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านล้านบาท โดยเฉพาะแค่ สาม เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปถึง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น รัฐบาลเจ๊งเป็นประวัติการณ์ พุ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขาดดุลพุ่งถึง สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งฝ่ายรัฐบาลยอมรับว่าหากไม่กู้เงินเพิ่ม จะไม่มีเงินไปจ่ายเยียวยาประชาชนช่วงโควิดระลอกสอง โดยอ้างว่า การกู้เงินเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในขณะนี้ ถ้าไม่มีเงินกู้ก็ไม่มีเงินเยียวยา ในมาตรการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน อยากให้มองทั้งสองด้าน เพราะงบประมาณอย่างเดียวคงเอาไม่อยู่ มีโครงการอย่างเดียวแล้วไม่มีเงิน โครงการก็คงไปไม่ได้ ดังนั้นหนี้สาธารณะจำเป็นต้องมี เพราะเป็นเม็ดเงินเดียวที่จะหมุนเศรษฐกิจของทุกประเทศในโลก นางแพทริเซียมงคลวานิช ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ กระทรวงการคลังได้กล่าวไว้ พี่น้องฟังทั้งหมดเนี่ยนะ แน่นอนครับการกู้มันจำเป็น แต่การกู้มาให้รัฐบาลที่ นะอยู่ด้วยรัฐบาลรัฐรัฐธรรมนูญที่บอกว่าจะมาปราบโกง แต่เราดูการคดการโกงต่างๆเนี่ยเราดูเม็ดเงินที่มันหายไปแต่ละปีแต่ละปี แล้วสิ่งที่เราเห็นโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจับต้องไม่ได้เลยผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำความตกต่ำมันเกิดขึ้นในทุกๆด้าน วันนี้นะครับเมื่อมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยก็จะมีคนบอกว่า เราไม่ควรจะนะมาคอยจ้องจับผิดหรือว่านะโจมตีว่าร้ายกันวันนี้เนี่ยประเทศชาติมันย่ำแย่แล้วนะ ก็ นะ แทนที่จะมาไล่รัฐบาลจะมาประท้วงทางการเมืองเนี่ยนะอยู่นิ่งๆเฉยๆกันดีกว่าไม่ได้หรือประนีประนอมกันไปไม่งั้นประเทศชาติจะพังพี่น้องครับ ประเทศชาติมันพัง พังเกินกว่าที่นะจะจินตนาการได้ในทุกทิศทุกทาง นะครับวันนี้ความหวังของพี่น้องมีไหมล่ะกับนายกรัฐมนตรีที่เป็นอย่างคุณประยุทธ์เนี่ย ผมได้เอาคลิปที่มีคนเขาคอมไพล์เอาไว้นะครับการพูดของประยุทธ์ในหลายๆโอกาส นะซึ่ง Facebook ผมเนี่ยเมื่อก่อนไม่ค่อยจะเอามาใช้เท่าไหร่ ก็ลองเอามาใช้นะปรากฏมีพี่น้องให้ความสนใจแล้วมันเป็นประเด็น ชัดเจนมาก ประยุทธ์ประวิตรนะอนุพงศ์และเครือข่ายที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย นะบรรดานักการเมืองก็เป็นพวกตระบัดสัตย์นะ ทางพุทธเขาก็บอกนะ คนที่โกหกนะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีแล้วเราก็เห็นแล้วคนเหล่านี้ นะจะชั่วจะโกงอะไรยังไงเนี่ยถ้ามันมีผลงานให้เราเห็นเนี่ยเราก็ยังพอประมาณได้ว่าเออมันมีความหวังนะมันพอไปได้แต่นี่นะการคดการโกงเนี่ยมันมหันต์มากนะรัฐบาลชุดนี้แล้วเงินทองเนี่ยความไม่โปร่งใสเราเห็นกันชัดมาก อาศัยวิกฤตโควิดออกกฎหมายพิเศษขึ้นมาก็สามารถจะนะกู้เงินกู้ทองโดยที่ไม่ต้องไปผ่านสภาอะไรมากบางช่วงเนี่ยสภากำลังปิดอยู่มันก็รวบหัวรวบหางแล้วเงินทองทั้งหลายที่เอามาใช้เนี่ย นะที่สุดแล้วก็ไหลไปสู่เจ้าสัวนะแต่ผมเชื่อว่ามันมีรั่วไหลอีกเยอะมาก นะขอสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ก้าวไกลเสรีรวมไทยพรรคฝ่ายค้านทั้งหลายนั้น นะครับ จงตั้งเป็นคณะทำงานครับผมแนะนำอย่างนี้นะ จ้างคนเก่งเข้ามาทำงานเลย นะครับแล้วก็มีนักการเมืองใช้สิทธิ์ของการเป็นกรรมาธิการอะไรด้วยเนี่ย เข้าไปไล่ตรวจสอบโครงการทั้งหมด วันนี้ไหนๆก็ต้องตาสว่างแล้วประเทศไทยเราเนี่ยวันนี้ถ้าจะต้องลุกขึ้นมานะ ไล่นะรัฐบาลหรือว่าทำให้การเมืองนะมันจบในครั้งเนี้ยอยากให้จบในรุ่นเราเนี่ยจบตอนนี้ครับมันไม่มีอะไรที่มันจะเลวร้ายไปกว่านี้มากมายแล้วล่ะ ถ้าต้องทำเนี่ยทำจริงจังแล้วก็ต้องให้มันออกไปแล้วก็ให้มันเจ็บทีเดียวนะเจ็บแล้วจบ นะครับรัฐบาลคสช.ตั้งใจจะอยู่ไปตลอดแล้วสิ่งที่ทำมาเนี่ยคนมันไม่มีฝีมือแต่มันหน้าด้านจะอยู่หน้าด้านจะอยู่ต่อ แล้วเราจะปล่อยไปอย่างนี้หรือผมฝากพี่น้องคิดนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะให้เห็นถึงความหนักหนาสาหัสและผมฟังเรื่องเศรษฐกิจโลกด้วยเนี่ยเขาประมวลเข้าด้วยกันนี่อันตรายมาก ขณะที่มันมีวิกฤตมันมีโอกาสแต่ว่ารัฐบาลที่มันไร้ฝีมือรัฐบาลที่มันบ้องตื้นเนี่ย นะมันไม่ทันโลกไม่ทันเรื่องเลยไอ้นักการเมืองเขื่องๆทั้งหลายอนุทงอนุทินเนี่ย นะอ้างว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกวันนี้เป็นยังไงล่ะครับสถิติที่เขาบอกนะนะเรื่องการจัดการโควิดโควิดนะครับวัคซงวัคซีนติดอันดับกับเขาที่ไหนอุ้ยตอนก่อนหน้าตอนที่เชื้อโรคมันไม่เข้าเนี่ยนะ อวดนะเรานี่ระดับโลกใครๆก็ชมอย่างนั้นอย่างเงี้ย เจอของจริงเข้ามาพอมันติดเข้ามาจริงๆเนี่ย เป็นไงครับ โหลยถ้วยมันไม่มีฝีมือแล้วยังมีรับลมคมในสถาบันกษัตริย์เองนะ ก็หวังจะกินรวบแล้วเข้ามาก็เป็นก้างนะเป็นนะเรียกว่าจระเข้ขวางคลอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คนไทยควรจะได้รับรู้ และผมหวังว่าพรรคฝ่ายค้านนะท่านรวมเงินลงขันเลย นะครับมันไม่เท่าไหร่หรอกภายในปีนี้ ท่านจ้างคนระดับที่มันมีฝีมือมากๆเนี่ย นะคนที่คุมโครงการไปเลยเดือนหนึ่ง สามสี่แสนเอาไปเลยครับ ปีหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ให้ไปจ้างทีมงานแล้วก็เอาเด็กเอาอะไรมาด้วยเก็บข้อมูลทั้งภาครัฐภาคเอกชนวิเคราะห์ปัญหาทั้งในเชิงเศรษฐกิจการเมือง สังคมวัฒนธรรมเรื่องยาเสพติดเรื่องปัญหาในประเทศแล้วข้อมูลตรงนี้มันเป็น think tank มันเป็นฐานข้อมูล วันนี้เราจะปล่อยให้ทุกคนคนที่อยากจะอย่างคนที่ทำตรงนี้ดีมากนะ ภาษาที่เขียนผมดูแล้วเนี่ยคงจะทนไม่ได้แล้ว แล้วเป็นคนที่มีความภูมิรู้ซะด้วยผมขอขออภัยนะครับที่ไม่ได้นะให้เครดิตท่านแต่เห็นแล้วผมอ่านแล้วเนี่ยนะก็รู้ว่าเป็นคนมีภูมิรู้แล้วคงจะห่วงใยประเทศชาติมากๆนะครับคนที่อยู่วงในนะ whistleblower ทั้งหลายเนี่ยท่านต้องทำแล้วล่ะถ้ามีข้อมูลอะไรข้างในส่งไปให้พรรคการเมืองนะครับหรือไม่มีที่จะลงเนี่ยผ่านมาที่ผมก็ได้ คนไทยต้องรู้แล้วเราต้องรู้ก่อน อย่าให้เป็นเหมือนต้มยำกุ้งนะ นักเศรษฐศาสตร์นี่ไม่มีใครจะเตือนอะไรกันมากมายเลยกระแสอย่างนี้เห็นว่ามันไหลลงหลุมดำแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ช่วยกันปลุกให้ตื่น แล้วถ้าเราปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไหลลงแล้วมันจะไปไกลมากเพราะมันได้รับการซ้ำเติมจากกระแสของโลก แล้วไอ้ตัวที่เป็นตัวหลักเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวภาคอุตสาหกรรมไม่ต้องพูดถึงไม่มีต่างชาติมาลงทุนแล้วเราเองก็นะมันอ้างสตาร์ทองสตาร์ทอัพเนี่ย มันไม่ใส่ทุนลงไปจริงๆกิจการที่จะเป็นสตาร์ทอัพเจ้าสัวเขาคุมไว้หมดแล้ว นะแล้วบางอย่างเนี่ยนะเครือข่ายของกษัตริย์ซึ่งวันนี้ก็นะคงพยายามเห็นโอกาสที่ไหนก็จะต้องไปจ้องไปจับเอาประชาชนเนี่ยนะ มัน ปล่อยปละละเลยแล้วที่สุดแล้วเนี่ยนะที่ดินที่ดินวันนี้ผมดูเถอะ แม้ทั้งเพื่อนๆผมเนี่ยก็เริ่มเป็นนายหน้าค้าที่ดินแล้วก็มีนะ เป็นห่วงครับนะผมเองเนี่ยนะไม่ไม่ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคำที่พูดได้ดีที่สุดก็คือเป็นห่วง นะครับผมอยากจะเห็นประเทศไทยเรานะครับเจริญรุ่งเรืองนะ ก็หวังว่านะพวกเราจะช่วยกันเต็มที่นะครับใครที่มีความรู้ความสามารถนะครับก็ก็ยังไงก็ต้องนะ นะเข้ามาช่วยกันในการจะทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยมันพ้นจากนะ พยานอันตรายที่อยู่เบื้องหน้านะครับรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยลำบากแน่แล้วปล่อยรัฐบาลประยุทธ์อยู่ไปอีก สองสาม ปีเนี่ยไอ้ที่มันวางแผนจะกู้มันต้องกู้แน่ๆจริงๆวันนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยจบเลยให้มันจบแต่เจ็บอ่ะ คือประยุทธ์ประวิตรออกไปแล้วก็เนี่ยเมื่อรัฐอำนาจเป็นของประชาชนเนี่ยเชิญดร.ทักษิณ ยกให้คุณธนาธรขึ้นเอาคนดีคนเก่งเป็นรัฐบาลแห่งชาติของประชาชนมากู้ภัยพิบัตินะครับไอ้คนที่มันทำผิดทำชั่วมันต้องออกไปแล้วครับไอ้คนที่ไม่ควรจะอยู่ในการเมืองออกไป นะพรรคการเมืองที่เหลืออยู่รวมตัวกันซะ แล้วไล่ทหารบ้าพวกนี้ออกไป นะครับแล้วก็ <coughs> นะวันนี้เท่ามีเหมือนจะมีข่าวดีนะว่าสสรเนี่ยอาจจะมีการให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่หมดนะเพียงแต่อาจจะไม่ให้แตะสถาบันกษัตริย์หรือเปล่าไม่รู้ผมเดานะแต่ว่าเห็นแว่วๆว่านะจะให้ตั้งสสรโดยประชาชนสองร้อยคน แต่ไม่ทราบว่าจะมีตัวอื่นอยู่หรือเปล่านะถ้า ตั้งโดยประชาชนทั้งหมดเนี่ยผมว่านั่นเป็นการคลายล็อกทางการเมืองอย่างดีที่สุดแต่ยังไม่พอ นะครับต้องไล่ไอ้พวกที่เป็นเหลือบไอ้พวกที่เป็น นะ เทคโนแครตที่รับใช้ทุนสามานรับใช้สถาบันกษัตริย์แล้วก็รับใช้นะทุน ที่ทำมาหากินกับกับสถาบันกองทัพเนี่ย เหล่านี้ต้องออกไปครับ แล้วเอาเนี่ยปัญหาตรงนี้นะ คุณทักษิณคนเดียวก็เอาไม่อยู่ <coughs> คนดีคนเก่งคนกล้านักวิชาการที่หลังหลายเนี่ย ผมว่าเวลากู้ชาติมันมาถึงแล้วนะแต่เราจะกู้ชาติไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ขับไล่นะครับเผด็จการที่ชั่วร้ายเหล่านี้ออกไป นะครับหวังว่าพี่น้องนะฟังแล้วจะเป็นประโยชน์นะครับก็ลองนะพิจารณากันดูนะครับ ก็มีอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะวันนี้ขอแสดงความห่วงใยตรงนี้ไว้ก่อน อยากให้กำลังใจพี่น้องนะครับก็นะชีวิตลำบากแน่ครับในช่วงนี้ช่วงต่อไปข้างหน้า แต่ว่านะต้องสร้างฐานตัวเองไปด้วยนะครับอะไรที่ดงที่ดินอย่าไปรีบขายตอนนี้นะ นะวันข้างหน้านี่ลูกหลานเรามันจะไม่มีอะไรเลยอย่าเห็นแก่เงินเบื้องต้นนะครับ นะอะไรทำได้ก็ขอให้เร่งรีบทำไปก่อน นะครับนะแล้วพบกันใหม่นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ